คนเดียวเลย
เฮ้ยไปไหน
ไป
เล่นตรงนี้
ไปดีกว่า เฮ้ยเอาเรือไปเก็บดิ
ฮะ
เอาเรือไปเก็บ โอ้ย
เดี๋ยวมาลงเอาลงเดี๋ยวเอาไปเก็บเอง
เอาเรือไปเก็บดิ
เล่นโตแล้วพี่เป็นหัวหน้าคนเล่นให้มันดีๆหน่อยดิจริงจัง อย่าไอ้นี่เดี๋ยวฉันเอามาเก็บเอง
ตั้งหัวเรือดี
เฮ้ยสนุกปะ
สนุกไหม
เสียงคลื่นมันสาดมันซัด เอาแบบสามชาไวๆเสียงคลื่นเฮ้ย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 ไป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 เฮ้ยเฮ้ย เสร็จแล้วพระเจ้าพระองค์ท่าน
เฮ้ย ไปจอดตรงนั้นเดี๋ยวหายมาจอดไว้ข้างหน้านี่
ฮะ
จอดตรงนู้น
ต้องมีคนเล่นอีกแน่เลย เอาเดี๋ยวจะมาจอด เออ รำคาญ
งงใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็งงนะสิเพคะเดี๋ยวคนนั้นไปคนนี้มามันเรื่องอะไรกันเพคะ
ว่าคนโน้นไปคนนี้ อืม เรื่องราวมันมีอยู่ว่าอันบาปกรรมที่ฉันทำไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนทำให้ฉันต้องเกิดมากลายเป็นคนง่อยเปี้ยเสียขาจนวันหนึ่งรู้สึกน้อยใจในโชคชะตาจึงจะไปกระโดดน้ำเพื่อฆ่าตัวตายแต่ไปพบพระฤาษีท่านหนึ่งท่านบอกว่าอันบาปกรรมนี้จะหมดไปในเมื่อยี่สิบปีข้างหน้าจึงได้ให้แหวนนี้มาวงหนึ่ง เมื่อยามสวมนิ้วนางจะเป็นราชบุตรอัศนัยถ้าสวมนิ้วก้อย จะเป็นหนุ่มน้อยที่ชื่อว่าบุญนำเพื่อในการใช้ชีวิตเที่ยวเล่นให้มีความสุขแต่เมื่อยามถ้าหากแม้แผ่นดินมีภัยให้เอาแหวนวงนี้ใส่นิ้วชี้จะเป็นขุนโจรกฤษณะเพื่อปกป้องแผ่นดินแทนอัศนัย
อืมพระองค์ พระองค์พูดใครจะเชื่ออย่าบอกนะว่าฤาษีที่พระองค์พูดนี่หมายถึงไอ้ตัวเมื่อคืนเนี่ย
ไม่ใช่ คนละคนกัน
คนละคนกัน
แต่ว่าเขาบอก
หลอกเด็ก
เขาบอกว่าถ้าวันหนึ่งทั้งสามคู่มาอยู่ด้วยกันครบแต่ละร่างมีเนื้อคู่ของตัวเอง
เออ
ฉันต้องสามารถถอดแหวนได้
ฮะ
และฉันจะหายจากการเป็นง่อยแบบนี้
จริงมันเนี่ย
จริงและเดี๋ยวฉันจะปรบมือสามครั้งผัวเธอทั้งสองคนจะออกมาอยู่
เอ้า
ไม่เชื่อ
โอเค
ข้างๆไม่เชื่อดู
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับท่านผู้ชมครับ ปาฏิหาริย์มีจริง
ไปแล้วเห็นไหม
ดีใจ จังเลย
ดีใจจริง
ว้าว เป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงนะ
มันพูดเหมือนประชดอะจริงจริงหรือเปล่าวะ
เฮ้ย อิสนะ รบกวนหน่อยสิ
ว่าไงให้กูไปเก็บเรือใช่ไหม
เอาเรือ เรือเก็บให้หน่อย
กูว่าแล้ว
ไปเร็วๆ
เพื่อการนี้
เป็นคำสั่ง
เพื่อการนี้โดยเฉพาะ
มึงก็เก็บไปแล้วมึงจะเอาออกมาทำไมวะ
เอาออกมาทำไมก็เอาออกมาให้มึงไง
เดือดร้อน
ถามแปลกๆ
กูกูให้ไอโฟเล่นไอโฟไม่เล่นกูเลยเล่นเองเลย เอาไปเก็บเลย
มึงเล่นกันไปแล้วกูจะไปเล่นยังไงเหมือนพวกมึงได้อะ
เออเล่น
มึงก็เอาให้มันเออแบบมันเล่นมันก็ต้องเล่นเหมือนกันเออ ใส่
เว้ย
เออนี่แค่นั้นแล้วก็จบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะ ล้อเล่นแหม ตลกตลก
ไม่มีใครตลกมีมึงก็ตลกอยู่คนเดียว
เอาไง
เอาเรือไปเก็บ
เอาเอาเพลงประกอบด้วยมั้ย
อ่ะเสียงคลื่นมัน
ไม่เอาเพลงนี้
เดี๋ยวร้องให้ร้องให้
อ่า
โฮ
โอ้โห
โฮ โฮ
เขาเรียกว่าน้อยแต่มาก
ไปไม่ไหวแล้วบุญนำ
ทำไม บุญนำไปเก็บดิ
เก็บให้หน่อย
มึงดูมึงดู
เอา
ไอ้บุญนำขอเพลงไอ้นี่นะขอเพลง
ให้ไปเก็บ
ขอขอเพลงไวๆ เอาเพลงไวๆ
เฮ้ย
เฮ้ยเก็บ เรือมึงต้องขี่ไปเก็บ
มึงเล่นลิเกเป็นไหมเนี่ย
ซื้อซื้อเกินไปแล้วซื้อเกินไปแล้ว
ก็ไปเก็บพี่เหรอ
เอาใส่ดีดิ
ใส่ดิ
เดี๋ยวกูร้องให้
ถ้าเกิดว่ามึงใส่ดีพรุ่งนี้มึงโชว์ผืนไทยต่อ
โอ้โห
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวซื้อชุดใหม่ให้
ใส่เร็ว
ตัวสุดท้ายด้วยนะ
มันจะเข้าเรือได้เหรอวะ
ได้
อันแน่
อันนี้นี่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 หาทุกตัวคณะกูหาทุกตัว นี่ ไวไวไวที่
อ่ะเดี๋ยวฉันร้องให้ ร้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางไหนอะ
ไปทางนู้น
ได้
ร้องเรือมา หามาดูตัว อะไร
เออถ้าเกิดมีนี่ให้โฟมไม่ไปกระฉับกระเฉงหน่อย ไปเข้าไป
เอาเพื่อนร้อง
ฮะ
ร้อง
กูเพื่อนมึงไม่รักไม่แกล้งมึงแล้ว
เดี๋ยวกูไปทางนี้ก็ได้
โฮ
โอ้ โห
เอาบึ้งจับบึ้งจับบึ้งจับบึ้ง
ไปแล้วกูไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวออกมาก่อน พระองค์ท่านปฏิบัติแล้วแหวนพระองค์ท่านจะเอาไว้ยังไง
ข้าไม่จำเป็นต้องใช้อีกแล้วแต่เติ้ลเชื่อไหมเนี่ยหน้าตาเหมือนไม่เชื่อนะ
ถึงเวลากูถึงเวลากูเฉิดฉายแล้ว ใครอยากให้อะไรมาเลยวันนี้กูกำลังร้อนเลยมาเลย พระองค์พระเจ้าค่ะกระหม่อมไม่เชื่อพระเจ้าค่ะ
ไม่เชื่อใช่ไหมถ้าไม่เชื่อลองสวมนิ้วนางเจ้าจะเป็นราชบุตรอัศนัย
พระเจ้าค่ะ ไอ้สัตว์ต้องเป็นง่อยเหรอ
ใช่
อาจจะเป็นแค่บางคนเปล่ากระหม่อมอาจจะไม่ง่อยหรือเปล่าเดี๋ยวกระหม่อมลองใส่ดูพี่ค่ะ
อืม
เอ้ยเออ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 ใส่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 ใส
โอ้โห โอ้โหร้อง่รัวพวกคุณเอ้ย
ไม่
โอ้โห
เป็น
โอ้โห
ไร
โชว์วิชา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลย ขอที่พระองค์ท่านกระหม่อมไม่เห็นเป็นอะไรเลยพระเจ้าค่ะ
อ่ะ แสดงว่าแหวนใช้ได้แค่คนเดียว
นี่มือก็ไม่เห็นเป็นง่อยอะไรเลย
แสดงว่าแหวนใช้ค่าได้แค่คนเดียว
อ้าว
เอางี้เอาแหวนไปทิ้งเลย
กระหม่อมทูลลาพระเจ้าค่ะกระหม่อมจะรีบไปรีบมาขอให้พระองค์ทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่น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 ปีพระเจ้าค่ะ
เชิญตามสบาย เดินไปดีๆนะ
ไว้เจอกันเดี๋ยวกระหม่อมรีบไปรีบมาพระเจ้าค่ะ
รีบไปรีบมา
เออ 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 โอ้ยเฮ้ย
ไอ้เติ้ลกูแค่เป็นง่อยนี่มึงติดเตียงเลยเหรอ
เออ โอ้ เออ โอ้ เออ
นี่นี่ อืม
พระองค์พระเจ้าค่ะทำไมกระหม่อมกระหม่อมขยับขาไม่ได้พระองค์ท่าน
แสดงว่าแต่ละคนเป็นไม่เหมือนกันนะสิ
จริงปะเนี่ย
จริงอะดิ
เฮ้ยพระองค์แล้วกระหม่อมจะทำยังไงอะ
เอ้าแล้วเป็นแล้วมันหายไม่ได้ด้วยเนี่ย
ก็แป๊บนึงไม่ใช่เดี๋ยวกระหม่อมขึ้นไปนั่งคุยข้างบน
ที่ตั้งเยอะแยะมึงไม่ไปนั่ง
สัตว์ ไอ้โฟเฮียเอาคืนไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงไปนั่งตรงนึงก็ตรงอื่นก็ได้
มึงมึงไม่รักกูจริงพี่นุ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปหาแก
โอ้โห เติ้ล เติ้ลเติ้ลเติ้ล
อย่าบอกนะ
ขอบคุณครับ
ไม่น่าเจ็บใจตอนไปเอาเจ็บใจตรงกูไปแล้วกูไม่ได้ตังค์ด้วยเนี่ย ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณทุกความรักความเมตตาโอ้โหขอบคุณครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับพี่ มึงก็ไม่มีน้ำใจจิบมาให้กูมั่งเลยนะ มึงก็เห็นว่ากูขาไม่ดี ขอบคุณมากนะ
นี่ ไปรับด้วยตัวเองเลย โอ้ย
ขอบคุณมากนะครับขอให้พี่ร่ำพี่รวยนะครับ
โอ้โห
ยานี่อะไรคืออะไรพี่ ยาดมโอ้ชาตินี้ฉันจะดมหมดไหมเนี่ยยาดม ขอบคุณมากนะครับพี่
ขอบคุณครับโอ้โห
พี่ ผม
โอ้
พี่จะเดินไปไหนเนี่ย
เออ
นี่มาตรงนี้สิ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอให้ร่ำขอให้รวย ชีวิตขอบคุณมากนะครับขอให้พี่ร่ำขอให้พี่รวยนะครับให้ถูกรางวัลที่หนึ่งพระเจ้าขอบคุณมากนะครับฮะ
เติ้ลเติ้ล โอ้ย
อืม เอ๊ะ กูว่าแล้วทำไมฉากแรกกูได้รางวัลน้อยๆมึงอ่านมาให้กูฉากสุดท้ายดิ
ใครจะว่ากูช้านะกูเหนื่อย ขอบคุณมากโอ้โห เดินมาตั้งไกลได้แบงค์ยี่สิบขอบคุณมากครับ
โอ้ย
อาคิน แล้วบอกรักพี่นี่มึงเอาเขาด้วยเหรอ เออ
ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมมันถึงทำได้เหมือนขนาดนี้
ขอบคุณทำไมครับ
ก็พ่อมึงเป็นอย่างนี้ไง
มึงจะพูดไปแล้วเขารู้ความจริง
โอ้โห
ใส่เสื้อไม่ให้กูเจ็บใจด้วย
ขอบคุณคนในด้อมโนออนแท้ๆเลย
อยู่ในด้อมกูแท้ๆ
โนออนกี่โมงวะ
ใกล้แล้วแหละใกล้แล้ว อยู่ในด้อมกู อยู่ด้อมด้อมโนออน
อ่ะ
ตั้งแต่ทำด้อมมาเขาอยู่ด้อมมานานแล้วมีในโทรในกล้องเขาอะมีรูปกูอยู่รูปเดียว ที่เหลือรูปเจมจอมมัน เออ เออขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับใจครับที่มอบให้
ไอ้เติ้ลมึงรับรางวัลเร็วๆได้ไหม
เหรอ
เออ
มึงสภาพกูให้กูทั้งวันเร็วเหรอขอบคุณมากนะครับ
กลับมา
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
กูมีลางสังหรณ์ว่าถ้าเกิดกูกลับไปเดี๋ยวกูต้องมาอีกว่ะ
ไม่มีหรอกไม่มีแล้วเชื่อเถอะไม่มียังไงก็ไม่มีกลับมาเลย
ฮะ
ยาดม
โอ้โหลืมยาดมอือหือต้องกลับไปเอาอีกครับท่านผู้ชม
เออ ใครไม่เป็นกูไม่รู้หรอก มึงก็ใช้งานหนักจัดตะป้อนี่กูเป็นคนแล้ว องค์พระเจ้าค่ะก็บอก ก็
หรือว่า
โอ้ย
ต่อหน้าต่อตาเลย ขอบคุณมากครับแม่อุ้ยกางเกงหลุดตูดด้วย
เออ
เติ้ลเอาจริงๆเดี๋ยวมันจะดึก
เอาเอาไงอะ
รับเร็วๆไปเร็วๆไวๆเลย
ไวๆเลย อ่ะได้ หนึ่ง สองเดี๋ยวถือวางไปก่อนนะ
สาม
จัดให้ตามคำขอไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออ อุ้ยเลย ขอบคุณครับ
มากลับมา นี่แค่ร้อยเดียวมึงเร็วขนาดนี้เลยเหรอ เออ เติ้ล อีกแล้ว
โอ้ย คนที่นี่เขารักกูเนาะ โอ้เดินด้วยแบงค์อะไรแม่ แบงค์ร้อยแบงค์ร้อยใช้ไปอย่างงี้แหละ ขอบคุณมากนะครับ เออใช่แม่พี่หมวยเนาะ ไม่ต้องแกล้งไม่เป็นไรพี่หมวยได้ตังค์ใช่ครับแม่
ขอบคุณครับโอ้ยโอ้ย
โอ้โห โอ้โห
รักรักรักโอ
รักรักรักแม่บ้างโอ้นี่ครับนี่นี่น้องเติ้ลรักด้วยโอ้ขอบคุณครับ
แม่ แม่พกตังค์มามั่งเลยเหรอ โอ้เอามาร้อยเดียวเอง ผมไม่ก็หม่อมถอดแหวนได้ไหมก็หม่อมอยากเป็นคนอื่นแล้ว
ถอดได้ถอดได้เลยจะได้ถ้าสวมนิ้วก้อยจะเป็นบุญนำลองบุญนำก่อนเลย
ก็หม่อมขอให้เป็นบุญนำไปค่ะ
เชิญ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ร้องอีกแล้ว
เฮ้ย ใส่นิ้วไหนนะ
นิ้วก้อย
นิ้วก้อยเฮ้ย
เดี๋ยว
อะ
แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่ถอดแหวนแล้วเดินไปรับรางวัล
อ้าว
เออว่ะไปกูแค่นี้กูคิดไม่ได้วะ ก็หม่อมเป็นบุญนำไหมค่ะ
ไป
เสียงคลื่นมันสาดมันซัด โอ้ไอ้ปืนเหี้ยไม่ดังซะด้วย ไม่ได้เข้าข้างชีวิตกูเลย โอ้ ไม่ดังพากูดับ
ใครเนี่ย
คุณนำ ที่รัก คุณนำรอเธอมานานมากเลยนะ ฮะเธออยู่ที่นี่ได้ยังไง
ก็เจ้าจับฉันมาที่นี่อะพี่
เจ้าจับเธอมา
ใช่จ้ะ
แสดงว่าเธอแทนแล้วไม่จ่ายตังค์เขา เอ้าเงียบเงียบ
ไม่ ไม่ใช่คนละเจ้า
ตกลงไว้ยังไงเจ้าจับเธอมาเอามาทำอะไร
มาแต่งงานจ้ะ
อย่างนี้ไม่ได้แล้วพี่จะต้องจัดการไปฆ่าเจ้า
ไปเลยพี่เขาไปแบบไม่ธรรมดาด้วย
ไปยังไงล่ะน้อง
เขาไปไม่ธรรมดา
เข้าไปยังไงบอกเลยเพลงมา
ก็ฮิกฮิก ไม่ไหว เป็นบุญนำไม่ได้ใช่ไหมสวมนิ้วชี้จะเป็นขุนโจรกฤษณะไป
จอมโจรกฤษณะ เพลงกฤษณาบารมี
พี่เป๊ก ยีมือแต่งชุดนี้มึงแก่มาก โอ้โหกฤษดาเหรอเนี่ย โกมินตัวเมื่อคืนเหรอเนี่ย โอ้โหและได้รางวัลด้วย
คุณครับ
โอ้โห นอบน้อมอะไรขนาดนั้น เอาไปไหนอ่ะ กฤษดาเหรอเนี่ย กูจะเอาป้ายลงถ้าเป็นอย่างนี้
ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายก็ต้องเป็นสระ ผัวเมียเข้าไปตลาดก็ซื้อผักกาดซื้อผักกาด ขึ้นต้นอะไรก็ได้คำลงท้ายเป็นสระ ผัวเมียไว้ตลาดมีสมการมีสมชี ขึ้นต้นอะไรก็ได้คำลงท้ายเป็นสระมึง ผัวเมียเขาไว้เฮ้ยผัวเมียยังอยู่เหรอ พอกูเลยไปขายมึกพอตกตอนดึกเลยเป็นผัวแม่มึง จบ
โอ้โห
ให้ดูความหล่อห้านาที
กูถามจริงให้เขายืนดูความหล่อหรือให้เขายืนดูไว้อะไรมึงเนี่ย
ขอบขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหมารยาทงาม นุ่งผ้าสวยที่สุด จับจีบได้สวยมาก เป็นไงแล้วผ้าแข็งโป๊กเลย โอ้โห
ปานาติปาตา
ปานาหรือ ไปหาใครปานา
ปานนั้นเหรอ
ปานั้น มันนุ่งได้ยังไงวะกระโปรงอย่างเงี้ย
งงเลย ฉัน ฉันนุ่งเองยังงงเลย ไอ้พาไม่เท่าไหร่หรอก ไอ้ตะเบกมาเนี่ย เป็นญาติกับน้องนุช ปานาน ยิ้ม
นะ
ยิ้มมาแต่ไกล ชอบ
เกลียด นี่ใครเนี่ย
กิดไงกิด
กิจไหน
มันมีอะไรกิจกิจกรรม และเฉพาะกิจ
ทุเลศทุลังจริงๆ
แล้วก็ กิจสดา อย่าอย่าตกใจ อย่าตกใจ อันนี้กิจในคาบปูเข็ม ลูก มีหลักฐาน
อะไร
ดูตา ดูดูปาก ดูผ้า
<laughs> อ๋อโกมินเมื่อคืนใช่ไหม
ผมมีตัวเมื่อคืน
นู่น
ไข่ ข้าว ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณหลานสาว
หลานสาว
ขอโทษ ขอโทษตาไม่ดี เห็นใจแว่นนึกว่านักเรียน
เอาไปเข้าเดี๋ยวตก
แป๊บหนึ่ง หลุด
ไปจัดการเจ้าได้แล้ว
เจ้าไหน
เจ้าที่เป็นง่อยอะเขาบอกจะไปฆ่าน่ะ
นึกว่าเจ้าที่อัน เขาตั้งเธอมาทำอะไร
มาแต่งงาน
เขาแต่งงาน งานโอ้ยเหยียบตีนตัวเอง
ไป ไปจัดการเจ้าได้แล้ว
ไปธรรมดาไม่ได้
ใช่
เราต้องไปคู่กัน
ฉันรออยู่ที่นี่
หา
ฉันจะรออยู่ที่นี่
เมื่อกี้เห็นโดดกอด นี่ไม่กอดเข้าเลยเหรอตัว
ตัว ตัวบุ้งหมดเนี่ย
พี่เป๊ก
จ้า
พี่เป๊กยกมืออย่างงี้
ยกมือ
แล้วก็ทำอย่างเงี้ย ครับผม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 ครับ เหมือนไอ้ตัวที่เวลาเราไปทำบุญลงศพอะแล้วเขาก็จะขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออใช่
ทำบุญจะดอกเคราะห์ต่อโชคชะตา
เหมือนจริงๆ
นี่นี่กิจเหมือนกิษดา
เหมือนผีกระดูก
สรุปว่าไม่มีดีเลย นี่เน่าทั้งเข้ม ไม่เหลือสักลูกสองลูกเลยเลย ปากลูก
เวรกรรม ประคองฟันด้วยประคองไอ้นี่ด้วย
ฝันก็จะหลุด ปากก็จะหลุด นี่ดีนะว่าฉันจับไว้งั้นพาหลุดอีก
นี่
สงสัยหมูไม่มาแล้ว เอามาไว้ก่อนเลย
ไปจัดการได้แล้ว
ไปจัดการได้
ไปเร็วๆกฤษณะเขาไม่ได้ช้าแบบนี้นะ
มันไปทางไหน ฮะ
เขาไปไวนะ
ไปไปไปยังไง
ไปสิ ไปหมูเด้งไปอะ
ได้ หมูแดงหมูแดงหมูแดง หมูแดงหมูแดงหมูตัวเองมาใกล้ๆ
ไปอยู่ตรงนู้น
ทำไมจะกอด
ต่อยนะ
จะกอดเหรอ
ต่อยเนี่ย
งับ
เร็ว
ใกล้นิดหนึ่งก็ได้จะได้เป็นสิริมงคลกับครอบครัว ใครๆก็อยากใกล้นุ่นใครๆก็อยากใกล้นุ่น แต่พอนุ่นเจอฉันทำไมดูเหมือนปลายังไงก็ไม่รู้ ขยะขยง
รีบไปได้แล้ว
ตีสไลด์สุดเจียว หมูแดงหมูแดงหมูแดง หมูแดงหมูแดงหมูแดงอ้าวหมูแดงหมูแดงหมูแดงอ้าวอ้าวหมูแดงหมูแดงหมูแดงไปแล้วจ้า เดี๋ยวพี่จะกลับมา รัวแล้วเชิด
ท่านผู้ชมครับร่างสองของกฤษณะก็หายวาบ แล้วร่างนี้เป็นร่างพิเศษครับ มาแวว
อ้าวเริ่ม
แม่ยอดยายี อยากเป็นเศรษฐี ถึงได้มีแฟนใหม่ แม่เจ้าคนสวยโหรวยกันใหญ่ ขันมาของใครชื่นอกชื่นใจใครนอเบิกบาน ที่จนเงินทองขาดคนและมองโทเจ้าเนื้อทองเดินผ่าน น้องเบื่อพี่แล้ว น้องแก้วดวงมานเสียสัตว์สาบานเสียสัตว์สาบานจึงพันเปลี่ยนใจ หากใครเขาดีเก
โอิเค
นพี่ มีสิทธิ์เลี้ยงน้องนะ
โอเลย
มึงว่ากูอายไหมกูใส่ชุดเนี้ย มึงว่ากูอายไหม
สวยดีข้าชอบ
เอาที่หลังถ้าเกิดว่าเล่นเรื่องนี้เอาเป็นอย่างอื่นมาได้ไหม เดี๋ยวที่หลังจะมาโยนเสื้อให้กูบอกให้เติ้ลวันนี้มึงเป็นหนุ่มนาพาเพลินนะไม่เอานะ บอกแล้วพระองค์พระเจ้าก็หม่อมคิดถึงบ้านแล้วพระเจ้าค่ะ
อันนี้เสื้อเหรอ นี่เสื้อเหรอ
เสื้อ
ไม่ใช่กระโปรงอะไรอย่างงี้เหรอ
เสื้อมันจะเป็นกระโปรงได้ยังไง
มันเป็นได้หรือเปล่า
นี่ครับดีไซเนอร์เก่าครับ
หรือว่ามันเป็นกระโปรงวะ
เนอะ เออ
นุ่งทับไปเลยนะ
อะ
ไอ้เวรกางเกงในก็ไม่ใส่
อ้าวผู้ชายเนี่ยเขาใส่กางเกงในแต่โมนี่ผู้ชายไม่จริง
เอาบ็อกเซอร์
บ็อกเซอร์คือเรื่องของเรื่องคือเคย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 จะใส่แล้วสมัยก่อนเอ่อตอนเล่นใหม่มีคนซื้อกางเกงในลายวันพีซ
อืม
เป็นรูปหน้าตัวการ์ตูนมาให้ ของดีเลยจากญี่ปุ่นเอามาเป็นรูปหน้าเลยหน้าคนกลับบ้านไปกูใส่ เหมือน พอใส่เสร็จเหมือนไอ้ตัวลูฟี่จมูกโด่งออกมา
เออ
จริงๆพวกไม่อยากก็หม่อมเหนื่อยแล้วกลับบ้านเถอะไปเจ้าค่ะ และแล้วสามล่างก็จบโดยสมบูรณ์แบบขอเสียงปรบมือสักนิดหนึ่งครับ
หมดเวลาทำการแสดงครับ